โอเคนะทุกคนเราได้เจอกันอีกแล้ว อีกแค่ภาคเดียวก็จะจบแล้วครับ คือนั่นแหละครับ ผมจะถ่ายวันพรุ่งนี้ จะให้ถ่ายหกภาคภายในวันนี้เลยเหรอ ไม่มีทางหรอกทุกคน เอาไว้พรุ่งนี้หรอกนะ รอไปก่อน อืม ผมเหนื่อยนะทุกคน เมื่อวานผมก็จะตายอยู่แล้ว ขนาดกลุ่มเพื่อนยังหาไม่ค่อยเจอเลยเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมว้าไป เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่เจอเพื่อนเลยก็เลิกกันเนาะ เฮ้ย เออ เฮ้ย ตอนนี้เราก็เจอเพื่อนแล้วนะ อืม เราเจอเพื่อนแล้ว <laughs> คือภาคสุดท้ายของวันนี้ก็จะแบบ เออ นานๆหน่อย ผมให้พิเศษเลย เอาไปเลยแปดนาที <laughs> เออ ผมก็จะยิ่งเหนื่อยขึ้นนะ อย่างที่ผมบอกวันพรุ่งนี้ผมก็จะมาถ่าย เออ ครั้งสุดท้ายนะ พอถ่ายครั้งสุดท้ายเสร็จ วัน เออ วันศุกร์ก็ เออ นั่นแหละ ถ่ายอีกห้า ภาค ห้าภาคเล่นแบบเออ ส่วนตอนนี้ผู้ติดตามก็ยังไม่ครบยี่สิบ แล้วก็ อืม ก็นั่นแหละ ผมเนี่ยจะเป็นตัวของโรเจอร์นะ ว่า เออ ผมถนัดเล่นโรเจอร์ ผมถนัดเล่นโรเจอร์ แต่ไอ้ฟินเนี่ยผมก็ถนัดนะครับ แค่ผม แค่ แค่ผมเนี่ยอยากใช้ตังค์ อยาก อยากใช้เออ น้ำหมึกหนึ่งพัน เออ อันที่ผมเสียไปให้มันคุ้มๆหน่อย ผมก็เลยต้องใช้ตัวโรเจอร์นี่ไปก่อน คือดีหน่อยครับ ครั้งนี้มีกรุ๊ปมาด้วย มีกรุ๊ปสองตัวด้วยนะทุกคน อืม กรุ๊ปสองตัวนี่โคตรดี มีตัวล่อสองตัว อืม นี่มันช่างดีอะไรเที่ยงสิ เหมือนในกลุ่มเราจะมีคนที่มีเออ นั้นด้วยนะทุกคน มีรีโมทอะนี่ไง เขา เขาเอาไว้ล่อนะ ไม่ใช่เอาไว้ปั่น เออ ตอนนี้ผมก็มีน้ำหมึกอยู่หลายจึกเลยแหละ เดี๋ยวตัดไปตอนที่มัน เออ เล่นเกมเสร็จแล้วก็เลิกกันนะ หรือจบฟอร์หนึ่งนั่นแหละอะ ไป ไปกันเลยนะทุกคน ทุกคนผมว่าผมไม่น่าจะสามารถผ่านไปได้แล้วแหละ เพราะหัวใจผมมันเหลือแค่หัวใจเดียว เหมือนตัวล่อเราแบบ ตัวล่อคือเริ่มมากุ๊บก็ตุยไปแล้วอะ ทุกคนคิดดูดิ กุ๊บตัวหนึ่งตุยไปแล้ว ผมว่านะ กุ๊บไม่น่าจะเหมาะกับตัวล่ออะ ผมว่าเออ ไอตัวนั้นน่าจะเหมาะกว่า เออ หมาก้อนหิน เออ หมาก้อนหิน น่าจะเหมาะกว่าเยอะ แต่เขาดันเอากู๊บมา คือกู๊บเป็นสายอะไรไม่รู้นะ แต่ ผมว่าน่าจะเป็นสายล่ออะ แค่มันวิ่งช้า ไม่ได้วิ่งช้าหรอกวิ่งเร็วแค่มันไม่เหมาะ นั่นแหละมันไม่เหมาะ โอ้โหอุ้ย โชคดีไว้ทุกคนผมอยู่ใกล้ประตู อึบอึบอึบค่อยๆเดินค่อยๆค่อยๆเดินค่อยๆเอ้า เออขอบคุณกรุ๊ปแต่ ครบยัง เข้ามาเพียงแค่สี่คนเอง เฮ้ย เออฮะ เหลือกันห้าคนเนี่ย โอ้ ไหนนายสำราญอุ้ย นายสำราญ <laughs> ใช้ไปเลย อืมที่ดีนะพกกระเป๋าอันนี้มาด้วย ไปดีดตัวไหนวะเนี่ยนี่ต้องพิมพ์ไปเลยโอ้ my god O M G โอ้ my god เลย ก็เลย god โอ้ my god โอ้เอามาตะคำเดี๋ยวเราจะตัดไปตอนเสร็จเลยก็เลยกันเพราะมันช้าช้า เออไม่ เออ จะพูดยังไงเดี๋ยว ไอ้ อุ้ย Dazzle and Lasso Lasso and Dazzle เออ สวัสดีเพื่อนเอออุ้ย ดึง ดึงกูมาทำไมเพื่อนสงสัยเพื่อนน่าจะเป็นห่วงความปลอดภัยของเรามั้ง เพื่อนอย่าวิ่งนะอย่าวิ่งเออนั่นแหละเดินเดินเดิน เดี๋ยวตัดไปตอนที่เสร็จ เฮ้ยทุกคนกูเขาฆ่าตัวตุย อ้าว ทุกคนโยนเกมกันหมดเลยอะ ห้าลบ สองก็สามคน เอาจริงดิโหมียัตตาเพิ่มอีก โหผมว่าไอเกมผมว่านะภาคสุดท้ายมันแบบมันยิ่งกว่าภาคก่อนๆอ่ะผมเจอเพื่อนเออเอออีกแล้ว เครื่องสุดท้ายก็อยู่นี่ไงไม่มาปั่นนะเออเดี๋ยวตัดไปตอนเสร็จแล้วทุกคนไอ้กองเหลี่ยมมันก็โยนเกมเหมือนกัน เหลือแค่ผมกับล็อจเจอร์อีกตัวหนึ่งเนี่ยเหลือแค่ล็อจเจอร์แค่สองตัวแล้ว ผมเคยเล่นเกมบ้านนี้มาก่อน เอาเพื่อนเองมาตอนไหนวะ ผมว่านะทำไมเพื่อนเขาโยนเกมกันหมดเลยวะทุกคน บอกผมเท เขาต้องเครียดขนาดไหนเนี่ยอุตส่าห์มีเพื่อนดีๆเขาก็ดันโยนเกม ไอ้คนไม่ดีเอ้ย ผมอาจจะเออตุยในชั้นที่สามเลย อ้าว ไม่ อี โอ้ยเพื่อน นี่แค่ชั้นที่สองนะทุกคนชั้นที่สองจริงๆ เพื่อนผมหายไปหมดแล้วทุกคน ผมผิดหวังกับเพื่อนผมมากเลย ผมว่านะ ผมอยู่ไม่ได้แล้วทุกคน ไอ้ภาคสุดท้ายนี่มันแบบมันสั้นแบบสั้นมากอะ่ะ เออ เดี๋ยวตัดไปตอนเสร็จเลยก็เลยกันนะ ผมขี้เกียจเลยแหละ อู้ลุยกับพี่ชายอย่างนั้นน่ะเหรอ อืม เยี่ยมเยี่ยม ถึงเวลาการซีเวนา มาเลยเพื่อน เราเล่นคนเดียวไม่ได้จริงๆนะเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวแต่ถ้าผมมีเวลามากกว่านี้ผมจะหันไปใส่ใจ การเลือกกลุ่มดีๆแล้ว กลุ่มใน Daddy Run เนี่ยไม่น่ารอดทุกคน Daddy Run ที่ผมเจอมาทุกคนเนี่ย ตุยหมดนะเหลือแค่ผมคนเดียวนะ ไม่ใช่ผมคนเดียวดิ เหลือแบบสักสองคนสามคนโอ คือแบบแค่ด่านสองก็ตายกันหมดแล้ว ผมเนี่ยไม่สามารถรับได้จริงๆนะทุกคน อืม ตอนนี้คือผมว่านะจะเปลี่ยนชื่อตอนนี้เลยดีไหม หรือว่าจะเปลี่ยนวันพรุ่งนี้ดีอ่ะ ผมเปลี่ยนดีกว่า ผมจะเปลี่ยนชื่อคลิปวันพรุ่งนี้นะว่า Astro Astro จุดเลขสี่นะ เลขสี่ไม่ใช่ตัว C นะ เลข